เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 116 ล้านปอนด์ซึ่งทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราอีกด้วย แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่า เราน่าจะได้เห็นตัวของทางเวียตออกสตาร์ทลงเล่นในเกมการแข่งขันปรีซีซั่นนัดแรกของเราที่เผชิญหน้ากับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่สนามดิฟเดลสเตเดียมของพวกเขา แต่ท้ายที่สุดนอกเหนือจากการที่เวียตจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวแล้ว เขายังไม่มีรายชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมนัดนี้เลยด้วยซ้ำไป ก่อนที่ทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ จะมีการออกมาเปิดเผยในภายหลังว่าทางสโมสรของเราตัดสินใจที่จะให้เขาอยู่ที่ทางสนามซ้อมแอสซาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของทีมต่อไป เพื่อเรียกสภาพความฟิตของเขากลับมาให้เต็มพร้อมมากที่สุด เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาอาการบาดเจ็บ เช่นเดียวกันกับนักเตะระดับซีเนียร์ของทีมเราอีกหลายต่อหลายคน ไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดค์อลิสันเบเกอร์ อเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ หลุยส์ดิอาส และทางอิบราฮิมาโคนาเต้ เป็นต้น ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Losing the Kop สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ยังไงเสียตัวของทางเวียตจะมีการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของทีมเราอย่างแน่นอน ซึ่งจะตามมาในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้นั่นเอง แม้ว่าแฟนบอลหลายคนอาจจะรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เห็นตัวของทางฟลอเรียนเวียตลงสนามในเกมนัดอุ่นเครื่องนัดแรกกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่การตัดสินใจที่ไม่เสี่ยงจะใช้งานเจ้าตัวก็ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองของทีมงานของทางลิเวอร์พูลเอง Losing the Kop ระบุ เนื่องด้วยโปรแกรมนัดต่อไปของพวกเขาจะมีการทิ้งช่วงถึง 12 วันด้วยกันทำให้ดาวเตะทีมชาติเยอรมันวัย 21 ปีรายนี้จะมีเวลาอีกมากให้เขาได้เรียกสภาพความฟิตกลับมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ลิเวอร์พูลจะมีการเดินทางไปที่ประเทศฮ่องกงเพื่อลงอุ่นเครื่องกับทาง AC มิลานในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม แล้วหากไม่มีปัญหาใด ๆ เพิ่มเติมก็คาดว่าเกมการแข่งขันในนัดนั้น จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวของทางเวียตที่เขาจะลงประเดิมสนามนัดแรกในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลต่อไป ในระหว่างนี้ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ยังคงซ้อมอย่างต่อเนื่องที่สนามซ้อม AXA Training Center แต่มันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแฟนบอลจะมีโอกาสได้เห็นเบื้องหลังการเตรียมทีมผ่านคลิปหรือภาพถ่ายจากศูนย์สนามซ้อมของทีมเรามากน้อยเพียงใดกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นไว้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางฟลอเรียนเวียตกับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอย่างที่เราทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า การที่เราประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์นั้น เราเอาชนะยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทำให้ล่าสุดตัวของทางมาร์คุสบับเบิลอดีตดาวเตะทีมชาติเยอรมันของเราก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าการเซ็นสัญญากับเวียตในครั้งนี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นดีลที่ดีที่สุดสำหรับช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย แล้วต่อให้เป็นสโมสรอื่นได้ตัวเขาไป มันก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ได้ฟลอเรียนเวียตคือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในตลาดรอบนี้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะบับเบิลกล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเกมส์ฮับ นี่คือดีลแห่งปีในมุมมองของผม ไม่ใช่เพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ได้ตัวเขาไปเสริมทัพหรอกนะ ต่อให้มันเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าพวกเขาได้ตัวเขาไป ผมก็จะออกมาพูดแบบนี้เหมือนกัน เพราะนี่คือนักเตะที่สุดยอดมาก และจะเพิ่มมูลค่าให้กับทีมได้แบบมหาศาลในแนวทางที่คุณคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ไม่มีใครพูดถึงลิเวอร์พูลเลยนะ ตอนก่อนที่พวกเขาจะได้ตัวเขา ทุกคนต่างก็บอกว่าสุดท้ายยังไงเสียเวียตก็คงจะย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือบางทีอาจจะเป็นทางเรอัลมาดริดนะ แต่ในทิศทางตรงกันข้ามผมน่าจะเป็นคนหนึ่งเลยที่มั่นใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อลงเล่นให้กับทางอาร์เนอร์สล็อตและร่วมงานกับบรรดานักเตะระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเวอร์กิลฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นั่นคือสาเหตุที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมคงจะรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเลย ถ้ามีทีมไหนก็ตามที่สามารถจะปิดดีลที่เจ๋งกว่านี้ได้อีกในตลาดรอบนี้ เพราะสำหรับผมแล้วมันค่อนข้างจะชัดเจนที่สุดในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าเวียตคือนักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ มาพูดถึงนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของตัวริมเส้นของเรากันบ้าง เพราะหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นกระแสข่าวว่าอาจจะถูกขายทิ้งออกจากทีมของเราไปในตลาดรอบนี้ก็คือในรายของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียแม้ว่าสโมสรของเราจะมีจุดยืนชัดเจนว่าที่จริงแล้วเราไม่ได้อยากจะขายเขาออกไปเลยแต่หากมันเป็นความต้องการของนักเตะและถ้าทีมของเราได้รับข้อเสนอเข้ามาในตัวเลขที่เราไม่อาจจะปฏิเสธได้ดีลนี้ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้โดยเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ก่อนหน้านี้หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ ก็คือในรายของทางมาลิกโฟฟาน่าปีกตัวเก่งจากทางสโมสรโอลิมปิกลียงในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง เพราะแม้ว่าพวกเขาจะรอดพ้นจากการถูกปรับตกชั้นไปสู่ลีกเดอร์สมาได้แบบหวุดหวิดแต่สถานการณ์ด้านการเงินของพวกเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้น และมันก็หมายความว่าพวกเขายังคงมีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวสตาร์ดังบางรายออกจากทีมไป เพื่อหาเงินมาปรับงบดุลทางบัญชี และคนที่อยู่ในข่ายดังกล่าวข้างต้น ก็คือตัวของทางโฟฟาน่านั่นเอง ปัจจุบันเขาถูกตีมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะตามการประเมินของทาง Transfer Market เอาไว้ที่ตัวเลขเพียงแค่ 30 ล้านยูโรเท่านั้น แต่ทางลียงมีการเรียกค่าตัวของเขาเบิ้ลขึ้นไปถึง 1 เท่าตัวอยู่ที่ตัวเลข 60 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 51.9 ล้านปอนด์ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง RMC Sport สื่อชื่อดังจากแดนน้ำหอมก็มีการตีข่าวใหญ่ออกมาเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้ เพราะแม้ก่อนหน้านี้ทางโอลิมปิกมาร์เซยอีกหนึ่งสโมสรคู่แข่งร่วมศึกลีกเอิงของทางลียงนั้น จะมีความสนใจในตัวของทางนักเตะรายนี้ แต่พวกเขากลับไม่อยากที่จะยื่นหอกให้กับคู่แข่งเอากลับมาทิ่มแทงตัวของพวกเขาเอง โดยเหตุนี้การส่งตัวของทางโฟฟาน่าออกไปค้าแข้งในต่างแดน จึงกลายมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่า และตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุชัดต่อไปอีกด้วยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ เหนือกว่าทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอีกหนึ่งสโมสรที่ก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทีมของเราได้ไปสนใจนักเตะของสโมสรอื่นกันไปแล้ว เราจะมาดูกันดีกว่าว่าทีมอื่นมีการแสดงความสนใจในตัวนักเตะของเราคนไหนอย่างไรและแบบไหนกันบ้าง มาทางรายงานข่าวจากทางฟิชาเยสสื่อจอมเต้าข่าวจากประเทศสเปน ก็มีการเต้าข่าวออกมาอีกครั้งหนึ่งว่า ในตอนนี้ทางเรอัลมาดริดเองก็กำลังแสดงความสนใจในตัวของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราอยู่ด้วย ซึ่งอันที่จริงแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่แปลกใหม่ เพราะหากเราย้อนกลับไปในช่วงต้นของซัมเมอร์นี้เรอัลมาดริดก็เคยแสดงความสนใจในตัวเขามาแล้ว แต่ก็ถูกตัวของทางแม็กอาลิสเตอร์ตอกหน้ากลับไปแบบชัดเจนเลยว่า เขาไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมถิ่นซานเดียโกเบร์นาบิวแต่อย่างใด จึงทำให้ดีลนี้เงียบหายไปตลอดช่วงเวลา 1-2 เดือนที่ผ่านมา ก่อนที่ณปัจจุบันมันจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งจากทางฝั่งสื่อของประเทศสเปน ที่เมื่อวันก่อนก็มีรายงานข่าวออกมาอีกเช่นเดียวกันว่าเรอัลมาดริดต้องการที่จะเสนอตัวของทางโรดริโกสตาร์ทีมชาติบราซิลมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพื่อขอแลกเปลี่ยนตัวกับทางแม็กอลิสเตอร์ หลังจากมองว่ามูลค่าที่พวกเขาตีเอาไว้สำหรับนักเตะรายนี้อยู่ที่ 100 ล้านยูโร ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมในการนำมาแลกเปลี่ยนตัวกับอดีตดาวเตะของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนดังกล่าว แม้กระนั้นรายการข่าวใหม่จากทางฟิชาเยสก็มีการระบุออกมาว่าทางเรอัลมาดริดเองอาจจะมีการเสนออีกหนึ่งทางเลือกให้กับทีมของเราเป็นทางอาดากูแลนำมาแลกเปลี่ยนตัวกับทางแม็กอาริสเตอร์โดยที่พวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินส่วนต่างของค่าตัวของทางนักเตะทั้งสองคนเพื่อหวังจะให้ดีลนี้สามารถลุล่วงต่อไปได้ อย่างไรก็ตามจุดยืนของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมาโดยตลอดว่าเราไม่ได้มีความต้องการที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไปแล้วยิ่งจุดยืนของตัวแม็กอาริสเตอร์เองก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันหลังจากเขาต้องการจะเป็นแกนหลักที่นำให้ทีมของเราประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต ดังนั้นไม่ว่ามันจะมีกระแสข่าวลือออกมามากมายเพียงใดจากสื่อของทางฝั่งประเทศสเปนมันก็ไม่อาจจะสั่นคลอนจุดยืนของทางทั้งสโมสรและตัวของทางนักเตะจากทีมของเราได้ เรียกได้ว่าดีลนี้มันได้ปิดประตูตายไปตั้งแต่ก่อนที่มันจะเริ่มต้นขึ้นมาด้วยซ้ำไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงบรรดานักเตะภายในทีมของเราสำหรับตลาดรอบนี้กันบ้าง เพราะณปัจจุบันเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าทีมของเรามีการใช้เงินเสริมทัพทะลุหลัก200ล้านปอนด์ไปแล้วกับนักเตะหน้าใหม่ที่ย้ายตบเท้าเข้ามาสู่สโมสรของเรา6คนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฟอร์เรียนเวียตเชเรมี่ฟิมปงมิลอสเคอร์เคส จอร์จี้มามาดัชวิลลี่เฟรดดี้วูดแมนและทางอามินเป็กซี นั่นจึงทำให้สโมสรของเรามีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะบางรายออกจากทีมของเราไปด้วยเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการเคลียร์ที่ทางให้เราสามารถจะเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้ได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราจะมีการรวบรวมรายชื่อนักเตะที่อยู่ในข่ายที่อาจจะถูกสโมสรของเราขายทิ้งออกไปในช่วงที่เหลือของตลาดรอบนี้ซึ่งพบว่ามันมีมากถึง8คนเลยทีเดียว ไล่มาตั้งแต่ในรายของทางหลุยส์ ดิอาซที่กำลังได้รับความสนใจจากทั้งทางบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและอัลนาเซอร์ คนต่อไปก็คือดาวิน นูนเยสที่ถูกตามเกี่ยวพาราสีอย่างหนักจากทางอาซูล่านาโปลีตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศสที่ก็เป็นอีกหนึ่งแข้งบิ๊กเนมที่ตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปด้วยเช่นเดียวกัน ด้านเฟเดริโก เคียซ่าเองก็ตกเป็นกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่องถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายกลับไปค้าแข้งในเวทีเกาโชเซเรียอาประเทศบ้านเกิดของเขาในอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งตัวของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลก็มีการออกมาประกาศชัดถึงความตั้งใจของเขาที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเอง ด้านตำแหน่งแบ็กซ้ายก็จะมีนักเตะที่ถูกขายออกไป1คนซึ่งขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นในรายของทางแอนดรูโรเบอร์สันหรือทางคอสตาซิมิคัสกันแน่ ส่วน 2 คนสุดท้ายก็ได้แก่ในรายของทางเบนโดกปีกดาวรุ่งอนาคตไกล ที่ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะทำเงินให้กับทีมของเราได้เป็นกอบเป็นกำที่ตัวเลข 25-30 ล้านปอนด์และอีกหนึ่งคนก็คือทางไทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเราอีกเช่นเดียวกัน หลังจากที่เขาไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมาอยู่ภายในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้ ดังนั้นการถูกขายออกไปเพื่อระดมทุนกลับเข้ามาสู่ทีมจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในสถานการณ์ณปัจจุบัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแนวรุกกันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าดีลการคว้าตัวทางเบนจามินเซสโกดาวยิงตัวเก่งของทางอาร์เบ ไลป์ซิกกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนั้นได้ล่มลงไปแล้ว หลังจากพวกเขาไม่ยินดีที่จะจ่ายเงินค่าตัวของนักเตะตามที่ทางต้นสังกัดของเขามีการเรียกร้องเอาไว้ที่ตัวเลขมากถึง 90 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว ขณะเดียวกันมันก็มีสื่อบางเจ้าที่พยายามจะกล่าวอ้างออกมาว่าลิเวอร์พูลของเราหวังที่จะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการปาดหน้าคว้าลายเซ็นของทางเซสโกมาครอบครอง แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ตัวของทางเซสโก้นั้นไม่ได้เป็นเป้าหมายสำหรับทีมของเราแต่อย่างใด เพราะณปัจจุบันหัวหอก 3 คนที่ทีมของเรากำลังพิจารณาอยู่ ก็ยังเป็นเป้าหมายเดิม ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฮูโกอิเกติเกและอเล็กซานเดอร์อิซัคที่อยู่ใน top list ส่วนตัวเลือกรองลงมาก็คือในรายของทางวิกเตอร์โอซิมเฮนรวมไปถึงบรรดานักเตะดาวรุ่งทั้งหลายในตำแหน่งนี้นั่นเอง นอกจากนี้ทางทีมทอล์กยังมีการลงลึกไปในเชิงของรายละเอียดอีกด้วยว่าณปัจจุบันทีมที่มีการไล่ล่าลายเซ็นของทางเซสโกอยู่ ได้แก่ทางอัลฮีลาลสโมสรเงินถุงเงินถังจากทางซาอุโปลีเช่นเดียวกันกับสโมสรอีกหลายทีมในประเทศอิตาลีที่ก็มีการติดต่อเข้ามาถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีม แต่สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันยังไม่มีสโมสรใดเลย แม้แต่ทีมเดียวที่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อขอซื้อตัวดาวยิงวัย 22 ปีรายนี้กับทางอาร์เบ ไลป์ซิกซึ่งก็คาดว่าสาเหตุหลักของเรื่องดังกล่าว ก็น่าจะเป็นเพราะค่าตัวของเขาที่ถูกตั้งเอาไว้โอเวอร์เกินกว่าความเป็นจริงไปมากนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวกลางกันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัค หลังจากเขาก็เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายในฝันสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ และก่อนหน้านี้มันก็มีการดำเนินการที่น่าสนใจจากทางฝั่งนิวคาสเซิลออกมา เมื่อทางเดลี่เทเลกราฟสื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวได้วางตัวของทางฮูโกอิเกติเก้เอาไว้หวังที่จะดึงตัวเขาเข้ามาเป็นคู่หูร่วมกันกับตัวของทางอิซัคแต่มันก็มีการระบุออกไปถึงขั้นที่ว่าท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขามีการคาดการณ์กันเอาไว้ก็ได้ เมื่อทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการเขียนบทวิเคราะห์ขึ้นมาที่ค่อนข้างจะน่าสนใจทีเดียวว่าณปัจจุบันตัวของทางอิซัคเรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทางนิวคาสเซิลที่ไม่มีใครมาแย่งซีนและความโดดเด่นไปจากเขาได้ นั่นทำให้เขาสามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตรงกันข้ามหากพวกเขามีการได้ตัวทางอิเกติเก้เข้าไปเสริมทัพอีกหนึ่งคน พวกเขาจะเหมือนดวงอาทิตย์สองดวงที่พยายามเปล่งแสงของตัวเองออกมา แล้วมันก็จะไปกลบแสงของอีกฝั่งหนึ่งด้วย นอกจากผลงานและเหตุผลในสนามแล้วเรื่องนอกสนามเองก็เป็นสิ่งที่น่าปวดหัวไม่ต่างกันเลย เพราะหากอีเกติเก้ได้ย้ายมาลงเอยในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คเขาเองก็จะมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยเป็นตัวเลขมหาศาล ซึ่งมันก็จะไปส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของทางนิวคาสเซิลกับตัวของทางอิซัคด้วยเหมือนกัน ในตอนนี้ตัวของทางอิซัคก็มีปัญหาในการต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่แล้ว หลังจากเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่กับทีมที่ตัวเลข 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งนั่นก็น้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาหลายๆ คน ไม่ว่าจะเป็นทางบรูโน่ กิมาไรส์หรือแม้กระทั่งทางโจลินตัน ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับตัวของทางอิซัคเป็นทุนเดิม แล้วหากอีเกติเก้ที่เพิ่งเข้าย้ายมาใหม่ แต่ดันไปได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเขา มันยิ่งจะทำให้ตัวของทางอิซัคนั้นไม่พอใจมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะกลายมาเป็นการเปิดทางให้ตัวของทางนักเตะเลือกย้ายไปสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งเคสในลักษณะเดียวกันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสโมสรของเรา ตอนที่เราพยายามที่จะไปไล่ล่าลายเซ็นของทางแกเรตแบร์รี่ สมัยที่ทางราฟาเอลเบนิเตส อดีตเอลบอสสมองเพชรยังกุมบังเหียนอยู่ ซึ่งมันลงเอยได้สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ตัวทางแบร์รี่ แต่เราดันมาเสียทางชาบี้อลองโซไปให้กับทางเรอัลมาดริดในคราวเดียวกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับจากมุมมองของทางฝั่งนิวคาสเซิลมาดูจุดยืนของทางสโมสรของเรากันบ้าง เมื่อทางฮอเก้ปีคอนนักข่าวเชื่อถือได้จากทางอเมริกาใต้ก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่า ในตอนนี้แผนการของลิเวอร์พูลของเราก็คือ เราจะไม่เร่งรีบในการปิดดีลการคว้าตัวทางอิซัคแต่เราก็มีความหมายมั่นปั้นมือว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ก่อน deadline ของตลาดซื้อขายในช่วงต้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันก็คือการพยายามจะเจรจาต่อรองลดค่าตัวของทางอิซัคกับทางนิวคาสเซิลลงมาให้ต่ำที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ และการที่เราจะสามารถทำเช่นนั้นได้ การดึงเกมในการคว้าตัวเขาออกไป จึงเป็นหนึ่งในนโยบายและกลยุทธ์ที่เราเลือกใช้ นอกจากนี้อีกหนึ่งแนวทางที่กำลังมีการเจรจาพูดคุยกันอยู่ระหว่างสองสโมสรก็คือการใช้นักเตะบางคนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้เพื่อแลกเปลี่ยนตัวของทางนักเตะและลดค่าตัวของทางอิซัคลงมา แต่ในข่าวดังกล่าวข้างต้นไม่ได้มีการระบุที่แน่ชัดออกมาว่าใครกันจะเป็นนักเตะคนนั้น ซึ่งก็เป็นที่คาดหมายกันว่าฮาวิเอลเลียตก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะทางนิวคาสเซิลเองก็แสดงความสนใจในตัวของเขาอยู่ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ